อ่ะอาเกนสี
หนึ่งสองสามหีเหล็กหีไหลหีไฟบริกันหีตีบหีตันหีฟันไม่เข้าหีเน่าหีแร่หีแช่น้ำเกลือ หีเศษหีเหลือ หี
ผีห่อผีเหินผีเดินอากาศกูนี่แหละ
หีเดินอากาศ L L L
เดี๋ยวกูดูหีหอหีเหินดูสิอันนี้คือเจ้าของหีหอหีเหินมึงอาเกน
ผี ผีเหล็กผีไหลผีไฟบรรลัยกัน
หีไฟอะไรกันเออ
ไอ้พวกอยู่ไหนไอ้พวกมาไอ้พวกอยู่ไหน
โซ โซหีสิ
ไอ้พวกอยู่ไหนเจ๊เจ๊
L L L
ไอ้พวกมาไอ้พวกมา
มันมีคำแก้ มันมีคำแก้
ไอ้พวกมันหายไปแล้ว
เอ้ยเฮ้ย
ไม่บอกว่าไอ้พวกนี้นะผีสิผีตันผีฟันไม่เข้าครับ
พี่นุช พี่นุช มันมีคำแก้ เอาฝาโกคุยถอกคุยถาคุยลากดินคุยธรรมากินเจ้าคุณคุยคุยเล็กคุยน้อยคุยร้อยคุยแล้วคุยเติม
เบาเบาเราอะเดี๋ยวเบา
ลงมาตับ
ควยเฮียอะไรเนี่ยกูฟังไม่รู้เรื่องควย
คุย
เบาเดี๋ยว
เฮียอะไรคะ
เอายัง
ควยเฮียอะไรอาเกนสิ
เอาเอาใหม่ใหม่
สโลลี่
คุยถอกคุยถาคุยลากดินคุยธรรมากิน
เออเดี๋ยวไปหาหมอเบาเบาเดี๋ยว
เจ้าพระคุณ
อ้าว
ไปหาหมออีกเราอะ
คุยคุยเล็กคุยน้อยคุยร้อยคุยรับคุยเรียงเป็นตับเงาเท้าคุย
เราอย่าไปอย่าไปเล่นของเขาเราอะ
อันนี้คืออันนี้คือควยของไทยใช่ไหม
คุยคุยของไทยเออ